ผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรี ยื่นบัญชีรายรับรายจ่ายเกินเวลาที่กำหนดเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง ห้า ปี ตามพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บัญญัติไว้ว่าผู้สมัครผู้ใดไม่ยื่นบัญชีรายรับและรายจ่ายต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งภายในระยะเวลาที่กำหนดหรือจงใจยื่นเอกสารหรือหลักฐานไม่ถูกต้องครบถ้วนตามมาตรา หกสิบสอง ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนด ห้า ปี ถ้าบัญชีรายรับและรายจ่ายที่ยื่นตามมาตรา หกสิบสอง เป็นเท็จ ผู้สมัครต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่ง ปีถึง ห้า ปี และปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาท และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนด สิบ ปี ครับ สำหรับผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลหรือนายกเทศมนตรี หากท่านไม่ยื่นบัญชีรายรับและรายจ่ายต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง ภายในระยะเวลาที่กำหนด ท่านจะต้องมีโทษระวางโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และยังต้องถูกศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งมีกำหนด ห้า ปี ก็เป็นหน้าที่สำหรับทุกท่านที่เป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ได้รับเลือกตั้งหรือไม่ได้รับเลือกตั้งก็ตาม จะต้องยื่นบัญชีรายรับและรายจ่ายต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง ซึ่งจะเห็นได้ว่าบทกำหนดโทษเกี่ยวกับการยื่นบัญชีรายรับและรายจ่ายของผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลหรือนายกเทศมนตรี แบ่งออกได้เป็นสามกรณีคือกรณีที่หนึ่งท่านจะต้องยื่นบัญชีรายรับและรายจ่ายภายในระยะเวลาที่กำหนด กรณีที่สองคือเอกสารและหลักฐานที่ท่านยื่นต้องเป็นเอกสารหลักฐานที่ถูกต้องและครบถ้วน สำหรับกรณีที่สามคือการยื่นบัญชีรายรับและรายจ่ายอย่างถูกต้องตามความเป็นจริงนะครับ ก็แบ่งเป็นสามกรณีครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ
สำหรับท่านที่ต้องการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดตามรับชมได้จากช่อง YouTube ด้วยการกดติดตาม หรือสามารถเปิดจากคลิปวิดีโอแนะนำที่อยู่ช่วงท้ายของคลิปนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ
ขอขอบคุณทุกท่านครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ